จะดีใจกันรู้ไหมว่าเรามีแขกรับเชิญของห้างนี้
ฟังอยู่ คนเดียว
ดังนั้นเราควรรู้สึกขอบคุณ
วิกกี้
ฟังนะ
วีกี้ไม่เห็นแล้วว่ากี่โมงแล้วเราจะเปิดร้านแล้วนะอ๋อแค่เปลี่ยนของตกแต่ง
ฝากตุงฝากติง
สวัสดีค่ะ
คริสต์มาสเป็นของตกแต่งวันวาเลนไทน์พวกคุณน่ะชักช้าเกินไปถ้าเป็นแบบนี้เขาไม่จัดการวันอีสเตอร์แน่เลย
ให้กำลังใจแม่กับพิวเดียครับ
ได้ค่ะ
บอกสวัสดีคนหล่อ
รักกว่านี้อีกนี่ผมไม่ได้จะแจ้งให้ทราบสั้นๆก่อนเราจะเปิดร้านนะ
ดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
แจ้งเรื่องอะไรเหรอคะ
ผมยินดีจะประกาศว่าสุดสัปดาห์นี้ถึงแม้ว่าจะช้าไปในที่สุดเราก็จะจัดงานเลี้ยงวันคริสต์มาสกันละ
มาลงไหนไปนอนดูหนังกันไหม
<laughs> มือกันสิ
อืม
เราค่อยเปิดพรุ่งนี้ดีกว่านะตรงติงอะ
ในที่สุดเราก็ได้เฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซูสักทีมีเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์ก่อนเทศกาลมหาพรตเงียบหน่อยเขาอาจได้ยิน
ดึกละ ง่วงอีกแล้วน่ะเพิ่งตื่นอะ ขี้เกียจไหมล่ะ อยู่อ่านเมนดิเขาบอก
จีจี้คุณว่าอะไรนะ
ไม่มีอะไรค่ะ
อยู่อ่านเมนดิ
ยังไงซะ
น้องอยู
คุณจะได้รับมอบห่มายให้เป็นคนรับผิดชอบเรื่องงานเลี้ยงวัน
อ้าวเก่งเนาะอ่านหนังสือไม่มองเนี่ย
ขอให้ร่ำรวย
คริสต์มาสโอเค
ได้ค่ะรับคำ
ร่ำรวย
อ๋อ
ท้าเลยค่ะ
ให้ใครรวย
ปรบมือกันสักสิ
หนูกับแม่
และอีกอย่างหนึ่งงานเลี้ยงจะเป็นแบบเอาอาหารมากินร่วมกันตายที่กิน
โอ้โห
นี่
ทำดีๆ
ปรบมือกันสักสิ ดี
อ่านแบบไม่มองจอโดยใช่เก่งเป็นเด็กอัจฉริยะค่ะ
นี่จี ต่อไปเราจะมีพนักงานเสิร์ฟไม่พอระหว่างนี้ก็ช่วยเสิร์ฟอาหารจะได้ออกเร็วๆ
แม่หญิงฟู
เออฉันควรอยู่หน้าร้านแล้วใครจะมาแทนฉัน
คุณไงทำทั้งคู่ไม่ได้ไง
ค่ะฉันทำได้ บอสคะอาจถึงเวลาที่คุณพิจารณาข้อเสนอแนะในรายงานของฉันแล้วเราต้องการพนักงานเพิ่มจริงๆเพราะว่า
จีจี เราต้องบรรลุเป้าหมายขั้นต่ำทุกเดือนนะและการจ้างคนเพิ่มหมายถึงว่าเราไม่
อุ้ยคนเข้ามาเยอะแล้วแม่จะลงไลน์แล้วคนเข้ามาเต็มเลย
อืม
สามารถบรรลุเป้าหมายในการทำกำไร
ไม่มีชื่อมันกันอ่ะพี่กี้อ่ะ
และในฐานะผู้ช่วยผู้จัดการของผมแล้วคุณควรเป็นคนแรกเลยที่เข้าใจเรื่องนั้นนะ
เออ สวัสดีทุกคนนะคะ พรุ่งนี้เรามีงานแล้วนะคะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้
ถูกต้องค่ะฉันประมาณการเรื่องการวางแผนไว้แล้วแล้วมันก็ดูโอเค
ยิวกับหญิงด้วยนะคะ
เซโย
ฝากตรงฝากติงด้วยนะพรุ่ง
เชิญครับเชิญครับ
โซนิมิวาอิดา
นี้มีงานแล้วครับ
คนเยอะมากปกติไม่มีคนเยอะใช่ป่ะ
ใช่ป่ะคนเยอะมากปกติเราไม่มีคนใช่ไหมเขาเข้า
ใช่
안녕하 세 요 สำหรับ
มาเพราะว่าอะไร
เฮ้ย
เขามาดู
คุณสวัสดิ์ยินดี
ใคร
ยิว
ต้อนรับสองท่านนะคะ
ให้ ใครให้ดอกไม้อะ
안녕하세 요 ยินดีต้อนรับสองท่านเหรอคะ
ขอบคุณครับยังอ่ะ
ใครให้ดอกไม้
ขอบคุณครับยังขอบคุณครับ
안 녕하세 요
ใครให้ดอกไม้
FC นี่แหละลูก
โซนิมีวาอิดา
FC ชื่อว่าอะไรอะ
โอ้โห
ค่ะบอส
โหขี้สงสัย
อ๋อเออ เก็บโต๊ะด้วย
11เหรอได้ค่ะเดี๋ยวฉันมานะคะ
น้องยิว ทำดีๆดิ
감사합니 다
เป็นหวัดนะไม่สบาย
ไม่มีน้ำมูกนะ
น่าเกลียดวะเนี่ยขึ้นไลฟ์สดแผลขี้มูกเนี่ย
จีจี อ๋อ พรุ่งนี้
อ้วกเลย
อยากจะเห็นกำหนดการสำหรับงานเลี้ยงหน่อย
จะดีใจกันรู้ไหมว่าเรามีแขกรับเชิญของห้างนี้ดังนั้นเราควรรู้สึกขอบคุณ
ฟังอยู่ คนเดียว
วิกกี้
ฟังนะ
วีกี้ไม่เห็นแล้วว่ากี่โมงแล้วเราจะเปิดร้านแล้วนะอ๋อแค่เปลี่ยนของตกแต่ง
ฝากตุงฝากติง
สวัสดีค่ะ
คริสต์มาสเป็นของตกแต่งวันวาเลนไทน์พวกคุณน่ะชักช้าเกินไปถ้าเป็นแบบนี้เขาไม่จัดการวันอีสเตอร์แน่เลย
ให้กำลังใจแม่กับพิวเดียครับ
ได้ค่ะ
บอกสวัสดีคนหล่อ
รักกว่านี้อีกนี่ผมไม่ได้จะแจ้งให้ทราบสั้นๆก่อนเราจะเปิดร้านนะ
ดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
แจ้งเรื่องอะไรเหรอคะ
ผมยินดีจะประกาศว่าสุดสัปดาห์นี้ ถึงแม้ว่าจะช้าไป แต่ที่สุดเราก็จะจัดงานเลี้ยงวันคริสต์มาสกันละ
เอาลงไหนไปนอนดูหนังกันไหม
<laughs> ร่วมมือกันสิ
อืม
เราค่อยเปิดพรุ่งนี้ดีกว่านะตรงติงอะ
ในที่สุด
ดึกละ